อันนี้พูดถึงพูดถึงกฎแห่งความสุขนะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรพูดถึงเรื่องการปรุงดีในพุทธเจ้าท่านมาจัดระเบียบเรื่องการปรุงดีว่ามันมีอะไรบ้าง เพื่อจะได้นำมาใช้มันเป็นอย่างนี้ อย่างเช่นอะไรบ้างอะเช่นการเสียสละมีความสุขไหม ในการให้ทานนะ อย่างเช่นอะการที่ไม่ฆ่าสัตว์มีความสุขไหม ไม่ขโมยของคนมีความสุขไหมไม่ไปผิดลูกเมียใครมีความสุขไหม เออไม่ไป โกหกหลอกลวงใครให้เสียประโยชน์มีความสุขไหม นี่นะหรือไม่ไปกินเหล้าเมายาอย่างเงี้ยมันก็เป็นกฎแห่งความสุขนะเขาเรียกศีล พูดถึงกฎกฎของธรรมชาติเนี่ยนะที่จะมีความสุขโยมคือถ้ามาเข้าใจกฎข้อนี้แล้วมันจะรู้ว่ามันควรทำยังไงกับเรื่องนี้ พูดถึงศีลศีลข้อสามเนี่ย ที่ว่าการที่จะไม่ไปทำลายของรักของใครเขาแล้วกันนะคือพูดตรงๆแบบพ่อแม่เขาก็เลี้ยงมาด้วยความรักช่วงเวลาเล็กน้อยที่เขามีความสุขศีลของพระโสดาบันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยนะตั้งแต่พยานสังวรทรงนิพนธ์พระโสดาบันเนี่ยไม่ต้องสมาทานศีล ไม่สมาทานศีลแล้วก็ไม่ต้องต่อศีลเพราะศีลเขาไม่ขาดเขาเลยไม่ต้องต่อเขาไม่ด่างไม่ทะลุแต่เขาถือศีลยังไงอันนี้พูดถึงเรื่องความสุขนะ เขาถือศีลแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา พระโสดาบันจะคิดอย่างนี้ว่าทุกคนเนี่ยรักสุขเกลียดทุกข์เราก็รักสุขเกลียดทุกข์เราก็ไม่อยากให้ใครมาฆ่าเราคนอื่นก็คงไม่อยากให้ใครไปฆ่าเขาเพราะฉะนั้นเราจะไม่ฆ่าใคร อันนี้ก็ต้องสาบานกับหลวงพ่อไหมว่าหลวงพ่อครับผมมาคราวนี้ผมจะไม่ฆ่าใครเด็ดขาดต้องมาสาบานไหม ไม่ต้องเพราะถ้าถ้าโยมเข้าใจว่าโยมไม่อยากใครฆ่าโยมคนอื่นเขาต้องการกันเหมือนกัน เราใจเขามาใส่ใจเราเราก็ไม่ทำร้ายเขา ใช่ไหมโยมไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเห็นไหมว่ามันง่ายมากเลย ที่จะมีความสุขเนี่ยหรือข้อที่สองนะ เอาใจเข้ามาใส่ใจเราเราหาทรัพย์สินเงินทองมาด้วยความยากลำบากเราก็รักทรัพย์สินของเราไม่อยากขโมยของเราคนอื่นก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนกันเพราะนั้นเราจะไม่ขโมยของใคร อันนี้สิ่งของพระโสดาบันนะ พุทธเจ้าตรัสไว้หรือข้อที่สามเนี่ย ลูกเมียใครเนี่ยที่เขารักเขาเนี่ยเขาดูแลทุกถนอมเข้ามาทุกคนเนี่ย เราจะไปทำร้ายเหยียบย่ำหัวใจเขาได้ไหมมันทำไม่ได้หรอกพูดถึงอาการเราจะเข้ามาใส่ใจเรานะของของใครใครก็รักของเขาอย่างนี้เป็นต้นนะ คนรักของใครใครก็รักของเขานะเขาก็จะมีสิ่งข้อที่สามนี่ไง ข้อข้อที่สี่ก็เหมือนกันนะ นี่นี่พุทธเจ้าจะอธิบายละเอียดหน่อยไอ้เรื่องของการใช้วาจาเนี่ยนะ นั่นคือเราไม่อยากให้ใครมาโกหกหลอกลวงเพื่อทำลายประโยชน์สุขของเราคนอื่นก็คงต้องการอย่างนั้นเหมือนกัน คือไม่อยากให้ใครมาโกหกหลอกลวงทำลายประโยชน์สุขเขาก็เลยไม่ไปโกหกหลอกลวงทำลายประโยชน์สุข นี่ไอ้คำว่าโกหกเนี่ย มันอยู่ที่เจตนาว่าคุณจะทำลายประโยชน์สุขของเขาหรือเปล่า คือสมมติว่าโยมเจอพ่อแม่อย่างเงี้ยแล้วกันนะพ่อแม่เขาไม่จะถามเนี่ยสบายดีไหมสบายดีครอบครัวดีไม่ดีมีความสุขไม่มีความสุข อะไรเงี้ยแล้วกันนะคือจริงๆแล้วโยมอาจจะไม่ได้พูดตรงนะ แต่โยมไม่ได้มีเจตนาทำให้เขาเสียประโยชน์สุขต่างหากหิวไหมไม่หิวนี่เป็นต้นแต่ถามว่าโกหกไหมไม่ได้โกหกโยมไม่ได้มีเจตนาทำลายประโยชน์สุขของพ่อแม่ที่ตอบไปมันตอบไปความตามความเคยชินเพื่อให้เขาสบายใจคำตอบนั้นนะเดี๋ยวนี้เอาไว้เรื่องเรื่องศีลเนี่ยบางทีโยมก็จะงงเอ๊ะเราพูดไปเมื่อกี้โกหกหรือเปล่าเราพ่อแม่ถามเราเราตอบยังไงเอ๊ะเราโกหกหรือเปล่า มันอยู่ที่ว่าเจตนาทำลายประโยชน์สุขของพ่อแม่หรือเปล่าเอางี้แล้วกันโยมอ่ะรุดโยมกลับจากที่ทำงาน มีปัญหาเยอะมากเลยโยมก็ไประบายใส่พ่อแม่นะเจ้านายก็ไปดีลูกน้องก็ไปดีลูกค้าก็ไปดีพ่อแม่ก็เครียดนะเออ คือคำว่าเมตตาเนี่ยขออธิบายนิดนึงนะ เมตตาเนี่ยมันคือการไม่ก่อความเดือดร้อนเวลาโยมเอาเรื่องเดือดร้อนไปเล่าให้พ่อแม่ฟังเนี่ยเท่ากับโยมส่งการเชิญให้พ่อแม่ตกนรกนะ โยมลองมองดูดีๆสิเขาอยู่เขาสบายๆอ่ะอยู่โยมก็คาบเรื่องที่บ้านที่ทำงานทะเลาะกันกับผัวเมียทะเลาะกับเจ้านายลูกน้องทะเลาะกับลูกค้าไปเล่าให้พ่อแม่ฟังพูดถึงการโกหก เพื่อทำลายประโยชน์สุขนะโยมกับไอ้การที่เอาเรื่องเดือดร้อนไปเล่ามันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีหรืออะไรอ่ะปัญหามันไม่ถึงขนาดนั้นแล้วกันพูดถึงว่าเวลาพูดถึงคำว่าเมตตาเนี่ยเมตตาไม่ก่อความเดือดร้อน ให้กับผู้อื่นแต่บางทีโยมเอาเรื่องที่เดือดร้อนใจไปเล่าให้พ่อแม่ฟังแล้วพ่อแม่ก็เดือดร้อนไปด้วยเนี่ยอันนี้ก็ไม่สมควรทำนะในเวลาโยมตอบว่าสบายดีไหมสบายดีครับแต่โยมอาจจะไม่สบายหรือที่ทำงานอาจจะมีปัญหาหรือสามีอาจจะมีปัญหากันบ้างแต่โยมไม่อยากให้พ่อแม่ต้องต้องไม่สบายใจไปด้วยอันนี้ไม่ได้โกหกนะแต่โยมไปเล่าทั้งหมดจนเกินไปเอาไงดีช่วยสรุปหน่อย ก็คืออย่าทำให้เขาต้องมี ต้องทำลายประโยชน์สุขของเขาแล้วกันนะถึงจะพูดอะไรเขาสบายใจก็พูดไปเถอะแต่คำพูดเนี่ยไม่ได้มีเจตนาเพื่อทำลายประโยชน์สุขของเขาสรุปง่ายๆนะโยมว่าโยมจะได้โยมจะได้สบายใจขึ้นว่าเอ๊ะเราเป็นคนโกหกหรือเปล่าในบางเรื่องเวลาคนถามว่าสบายดีไหมเราก็ตอบว่าสบายดีหิวไหมก็ตอบว่าไม่หิวจนไหมก็บอกมีตังค์ไหมก็ตอบว่ามีแต่บางทีอาจจะไม่มีนะแต่บางคนอาจจะไม่สบายใจว่าเอ๊ะเราโกหกพ่อแม่หรือเปล่าเราโกหกคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ไอ้คำว่าโกหกเขาเนี่ยมันคือเจตนาที่จะทำลายประโยชน์สุขของเขาด้วยคำพูดเห็นภาพไหมโยมตอนนั้นหลวงพ่อบอกว่าไอ้ความเมตตาเนี่ยในการไม่ก่อความเดือดร้อนมันก็ได้มีความลึกซึ้งมากแล้วบางทีย้อนกลับไปดูเฮ้ยเมื่อก่อนส่งการเชิญให้พ่อแม่ตกนรกบ่อยมากเลยนะมีอะไรก็ไประบายพ่อแม่ฟังแล้วพ่อแม่ก็เครียดแทนที่เขาแก่ๆเขาจะได้พักผ่อนบ้างนะก็ต้องมารับปัญหาของลูกเนี่ยอันนี้พูดพูดให้เห็นความลึกซึ้งของเรื่อง เรื่องพระโสดาบันนะว่าเขาเจตนางดเว้นการพูดเพื่อทำลายประโยชน์สุขของผู้อื่นอย่างนี้ อันนี้ลึกซึ้งนิดนิดหน่อยนะต่อมาก็ มีเจตนางดเว้นที่จะไปพูดจา ก็คือว่าถ้าเราไม่อยากให้ใครมาด่าทอเราพูดจาหยาบคายเราเราก็ไม่พูดกับใครไงเพราะเขาเขาก็ต้องการอย่างนั้นเหมือนกัน จนจนถึงเรื่องของการพูดจาส่อเสียดทำให้ให้มิตรภาพเขาแตกแยกกันคือเก็บความข้อนี้ไปบอกข้างนั้น พูดถึงคำพูดส่อเสียดที่ทำให้ทำลายมิตรภาพก็ไม่ควรไปพูดนะ ในการเก็บความก็ไปบอกข้างนู้นข้างนู้นบอกข้างนี้เพราะว่าคำพูดที่มันก็ปลิวไปตามลมแล้วก็ละลายหายไปไม่ได้มีแก่นสารอะไรจริงจัง นึกถึงอันสุนีเขาใช้คำว่าพูดเรื่องไร้สาระ คุยเอาแล้วเอาเรื่องอะไรมาคุยกันไม่รู้ไม่เห็นมีประโยชน์แก่นสารอะไรเลยอันนี้เจ็ดข้อพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระสัทธรรมเจ็ด พระโสดาบันเป็นผู้มีพระสัทธรรมเจ็ดประการ ก็สามารถพยากรณ์ได้ว่าปิดอบายภูมิเพราะว่าไม่ได้สร้างเหตุ ที่ไม่สร้างเหตุแห่งการฆ่านรกมันก็ไม่มีเนี่ย มันก็มันก็เห็นว่าเหตุไม่มีผลมันก็ไม่มี เนี่ยพวกอ่านหนังสือกฎแห่งกรรมแล้วกันนะเขาบอกบางคนตอนตายเนี่ยมีหน้างัวหน้าควายมาโผล่หน้า อะไรแล้วก็ร้องเลือดสาดอย่างเงี้ย เกิดจากอะไรอ่ะ เขาไปฆ่ามามันก็มีสัญญาใช่ไหมคุณหมอมีสัญญาที่เขาไม่ได้มีสติด้วย พอไอ้หน้างัวหน้าควายมันมาส่งเสียงร้องโหยหวนมีเลือดสาดเพราะว่าเป็นสัญญาไง คือตอนตายเขาเรียกว่ากรรมนิมิตมันจะมาปรากฏคือสิ่งที่ทำแล้วก็นิมิตแปลว่าสัญลักษณ์คตินิมิตนิมิตแปลว่าสัญลักษณ์คติมันจะมาบอกแล้วว่า มันต้องไปอบายภูมิคติภูมิอะ คติภูมิก็คือพวกทุคติหรือสุคติอย่างนี้เป็นต้นทีนี้ ถ้าถ้าไม่สร้างเหตุแห่งการฆ่าอย่างคุณหมอเนี่ยมันจะมีหน้างัวหน้าควายมาโผล่ไหม ไม่มีหรอกนะเปรียบเทียบง่ายๆนะมันก็จะเข้าใจเหตุและผลว่าถ้าไม่สร้างเหตุแห่งการฆ่าก็สามารถพยากรณ์ได้ว่ามีนรกสิ้นแล้วอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ไปสร้างเหตุแห่งการ ลักขโมยผิดลูกเมียใครเขาอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือจนถึงไปโกหกหลอกลวงไป ในในทั้งเจ็ดข้อเนี่ยมันมันจะมีผลเป็นอย่างนั้นได้เมื่อเหตุไม่มีผลก็ไม่มี อันนี้ก็อธิบายเรื่องเรื่องเรื่องสิ่งที่เป็นความสุขก็จะเข้าใจว่าทำไมพระโสดาบันเขาถึง ทุกข์เลยแค่น้ำสองสามหยดหายไปมหาสมุทรเขาไม่สร้างเหตุอย่างนั้นแล้วก็ฉลาดที่จะไม่ไปคิดเรื่องไม่ดีด้วยไม่ไปปรุงเรื่องไม่ดีด้วย แล้วเขาก็ไม่ต้องไปต่อศีลกับใครเพราะมันไม่เคยขาดไง มันไม่เคยขาดไม่ต้องไปสาบานไม่ต้องไปขอ ขอศีลแล้วกันนะไม่ต้องไปขอศีลอันนี้พูดพอให้เห็นภาพว่าทั้งหมดเนี่ยคือกฎธรรมชาติไหม มันคือกฎธรรมชาตินะ คือพระโสดาบันก็คือคนที่เห็นกฎธรรมชาติอย่างตรงไปตรงมาว่า อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล ผลนี่เกิดจากเหตุอะไรแล้วเขาก็รู้จักที่ใช้เหตุผลนะให้มันเป็น อันนี้พูดถึงว่าพระเจ้าที่ท่านตรัสรู้แล้วท่านก็เอากฎของธรรมชาติเนี่ยมาสอนให้มนุษย์เนี่ยนำเอามาใช้